คุณพิงค์คุณเจนข้อนี้ตอบอะไรคะกขคง อันนี้เรากำลังติวกันอยู่นะคะ ติวสอบเก็งข้อสอบที่คาดว่าน่าจะออก ของภาคก ซึ่งอันนี้เนี่ยทุกคนเขาถามทุกปีนะ งองูถูกต้องคุณเจน ถามทุกปี เพราะว่าในข้อสอบภาคกเนี่ยนะความรู้ทั่วไปอ่ะสัดส่วนที่เป็นคำถามเกี่ยวกับกระทรวงการต่างประเทศจะอยู่ประมาณ 4-5 คำถาม ไม่ว่าจะเป็นประวัติแบบครบรอบกี่ปี ปีนี้กระทรวงการต่างประเทศครบรอบ คุณพิงค์ถูกต้องค่ะงองู ปีนี้กระทรวงการต่างประเทศครบรอบ 150 ปี ทุกคนจำ 1 2 เขาชอบถามบ่อยๆ รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศคนปัจจุบันชื่ออะไร ซึ่งปีที่แล้วถาม นายมาริสเงี่ยมพงศ์ถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าปีนี้วันที่เราไปสอบไม่มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล แอบเดาว่าไม่น่าจะถาม